สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมาภิบาลนะคะ รายการของเราค่ะก็จะมีธรรมะดีๆนะคะ มาฝากคุณผู้ชมถึงที่บ้านเลยแหละค่ะ และวันนี้ดิฉันสุภัชญาสิริภูลรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะ หัวข้อที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ค่ะ เป็นเรื่องราวของธรรมะในวันวิสาขบูชานะคะ เรื่องราวจะน่าสนใจแค่ไหนไปติดตามชมกันเลยค่ะ และวันนี้ค่ะหัวข้อที่เราจะพูดคุยกันเป็นเรื่องราวของธรรมะในวันวิสาขบูชานะคะ แล้วก็ต้องขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าค่ะ พระราชยานกวีผู้ช่วยเจ้าอาวาส wat praram9 กาญจนาภิเษกเจ้าค่ะ วันนี้หัวข้อที่เราจะพูดคุยกันเป็นเรื่องราวของวันวิสาขบูชาที่ใกล้จะถึงนี้เจ้าค่ะ
ขอเจริญพร วิสาขบูชาใช่ไหม ก็คงจะ ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์นะ ปีนี้ เพราะว่าทางราชการ ได้ประกาศ งดการจัดงานวิสาขบูชา เช่น ประกอบพิธีเวียนเทียน ประกอบพิธี
เจ้าค่ะ
ให้ผู้คนมา ทำบุญที่วัด เพราะว่า สถานการณ์โควิดยังระบาด อย่างรุนแรงในประเทศของเรา นี่ขึ้นไป หลายหมื่นละ ก็ ต้องระมัดระวังกัน สาเหตุก็คือว่า เราทั้งหลายคงจะทราบดีว่าวิสาขบูชาก็ดี มาฆบูชาก็ดี หรือเทศกาลอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับ ทางศาสนาเนี่ย มันจะมีคนมามากมายเยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะ
แล้วก็ยากที่จะบริหารจัดการ ศรัทธาของประชาชน มันเหมือนกับโรงเรียนนั่นแหละ เวลาที่เด็กๆไปโรงเรียนเนี่ย เราจะไป ให้เด็กใส่หน้ากากกันทุกคนตลอดเวลาเนี่ย ก็คงจะยากใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็เลยต้องเวียนเทียนออนไลน์ เรียนออนไลน์นะ
ค่ะเดี๋ยวนี้ใช้เวียนเทียนออนไลน์
เรียนก็ออนไลน์ เวียนเทียนก็ออนไลน์
ค่ะ
อะไรก็ออนไลน์ไปหมดแหละตอนเนี้ย
ค่ะ
มันก็เลยเกิด สิ่งหนึ่งที่เราพูดกันมาตลอดก็คือว่าอภิญญา อภิญญาเนี่ยเป็นเรื่องของที่พระพุทธองค์ ได้ทรงเรียน ได้ทรงฝึก ก่อนที่จะตรัสรู้เขาเรียกว่ามีฤทธิ์กับดับฤทธิ์ มีฤทธิ์กับสิ้นฤทธิ์หมายถึงว่าไม่ใช้ฤทธิ์อีกต่อไปแล้ว
เจ้าค่ะ
ที่หลวงพ่อพูดอย่างนี้ก็เพื่อที่จะบอกให้รู้ว่าการที่พระพุทธเจ้าปฏิบัติธรรมเนี่ยก็คือ อภิญญา ได้อภิญญามี บำเพ็ญสมาธิภาวนาภาษาพระเรียกว่าสมถะ นี่มีฤทธิ์
ค่ะ
ยุคนี้เป็นยุคมีฤทธิ์นะ
ฤทธิ์ยังไงเจ้าคะ
เหาะเหินเดินอากาศได้ไหม
ใช้เครื่องบิน
ใช้เครื่องบิน
ค่ะ
ยุคนี้นะ มันมีการเลียนแบบด้วยนะ เหาะเหินเดินอากาศใช้เครื่องบิน ดำน้ำใช้เรือดำน้ำ
ค่ะ
หรือขุดอุโมงค์รถไฟใต้ดินหรือ เนรมิตตัวเอง จากคนคนเดียวให้เป็นคนอีก โอ้โหเป็นร้อยเป็นพันคนเป็นหมื่นคน ก็คือหุ่นยนต์ไง
ค่ะ
<laughs> หุ่นยนต์น่ะ หรืออำพรางไม่ต้องใช้ตัวตน โดรนไงโดรนเนี่ยไม่ต้องมีคนนะ หรือบางทีเนี่ย ฤทธิ์อันเนี้ยเขาเรียกว่าหูทิพย์ หูทิพย์เนี่ย น้องพลอยสังเกตไหมว่าสมัยก่อน เราก็มีโทรเลขใช่ไหม
โอ้โห
ต่อมาเกิดไม่ทันหรอกน้องพลอยเกิดไม่ทันโทรเลขเนี่ย
นานมาก พอจำได้นะคะว่าโทรเลขนี้เราต้องส่งข้อความไม่ยาวด้วยใช่ไหมคะสั้นๆ
ฉบับสุดท้าย ไม่ยาวห้ามเกินอะไรเงี้ย
ค่ะ
เขาก็จะเอาไปส่ง ต่อมาก็จะเป็น ตาทิพย์ จากโทรเลขต่อมาก็เป็นโทรศัพท์
โทรศัพท์
บ้านโทรศัพท์
เคลื่อนที่
พื้นที่อยู่ตามมุมหัวมุมใช่ไหม
ค่ะ อ๋อหยอดตู้เอาค่ะหยอดเหรียญอันนี้ทันค่ะ
หยอดเหรียญทันไหม หยอดเหรียญทัน โทรศัพท์บ้าน แล้วก็มาถึงโทรศัพท์มือถือตอนนี้โอ้โหเลยละ เลยต้องฉายตาม ผิวหนังแล้วตอนนี้แทบจะไม่มีแล้ว
ค่ะ
ทุกอย่าง เขาเรียกว่ายุคอภิญญา อันนี้พระพุทธเจ้าได้แล้วจากการปฏิบัติบำเพ็ญเพียรภาวนาแต่ยังไม่ถูกใจยังไม่พอใจยังไม่สิ้นกิเลส
แต่ ค่ะ
อย่างพวกเราเนี่ยเราเห็นว่า โทรศัพท์มานี่สิ้นกิเลสไหม
ไม่ค่ะ <laughs> ยิ่งโทรศัพท์มายิ่งอยากคุยด้วย
<laughs> อาจจะเพิ่มกิเลสก็ได้นะโทรทัศน์ เขาเรียกว่าตาทิพย์โทรศัพท์เมื่อกี้นี่หูทิพย์
<laughs> ค่ะ
ทิพโสตะ ตอนนี้ตาทิพย์ทิพจักษุ น้องพลอย อาจจะเห็นเขายิงกันอยู่ที่อิสราเอลปาเลสไตน์ยิงกันกรุงเยรูซาเล็ม
รายงานสดเลยค่ะ
ใช่ไหมบางทีอู้นาทีต่อนาทีถ่ายทอดสดเปี้ยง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 นี่เทคโนโลยีพวกนี้เขาเรียกอภิญญา
อืม
เข้าใจไหมอภิญญาเนี่ยก็คือเทคโนโลยีนี่แหละภาษาปัจจุบันเขาเรียกกัน
ค่ะ ค่ะ แต่สมัยก่อนนี่เขาไม่มีเครื่องมือเครื่องไม้ต่างๆ
ใช้จิต
โอ้โห
อย่างเช่นจะทายใจ
ค่ะ
อุ้ยคนนี้ คิดอะไรอยู่จะไปทำอะไรพระพุทธเจ้าก็ จะทำสมาธิตอนเช้าแล้วก็เดาใจ พระโมคคัลลาพระสารีบุตรพระองคุลิมานพระอะไรต่างๆเนี่ยนะโอ้องคุลิมาน โจรองคุลิมานจะไปฆ่าแม่เช้านี้ถ้าเราไม่ไปโปรดโจรองคุลิมาน น่าจะ ทำอนันตริยกรรมแน่ๆฆ่าแม่นี่จบละ
ค่ะ
ก็เลยไปดัก โปรดเทศโปรดเอาอันนี้ก็คือ ใช้อภิญญาละ มองดูก่อน ตรวจดูก่อน เช่นเราดูตอนเช้าว่าเราจะไปทำอะไร
ค่ะดูตารางงาน
ดูตารางงาน
ดูตาราง
พอไปถึงองคุลิมานเห็นไล่บี้พระพุทธเจ้าเลยถือดาบฟันพระพุทธเจ้าก็ใช้อภิญญา
ค่ะ
อภินิหาร
ถ้า
เดินแต่วิ่งไม่ทัน
ค่ะ
วิ่งไล่ไม่ทันเดิน องคุลิมานบอก สมณะ หยุดก่อน พระพุทธเจ้าบอกว่าเราหยุดแล้ว ท่านโกหก ท่านหยุดแต่ทำไมเราวิ่ง ไม่ทันเลย ท่านโกหกนะสมณะโกหกได้ยังไง เราหยุดจากการทำบาปแต่ท่านสิยังไม่หยุดโอ้โห
ฟังดังนั้นองคุลิมาเลย
ดาบหลุดเลย
ทิ้งดาบ
ทิ้งดาบกราบลงกับพื้นเลย
ค่ะ
นี่เห็นไหม นี่ก็อภิญญานะอภินิหารยุคเทคโนโลยีเนี่ยของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันเป็นยุคอย่างนี้ในสมัยก่อนแต่ไม่มีดาวเทียม
ค่ะ
ไม่มีเรดาร์ที่เป็นดาวเทียมแต่มีเรดาร์ที่เป็น
อยู่ข้างใน
จิต
ค่ะ
ผ่านอะไรผ่านการทำสมาธิภาวนา
โอ้คือถ้าเราพูดในเรื่องอย่างนี้ในยุคเมื่อประมาณแบบว่า10-20ปีก่อนเนี่ยเราอาจจะไม่เห็นภาพแต่ในปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีของเราเนี่ยมันก็ไปไกลเหมือนกันอย่างเช่นการคุยวิดีโอคอลเราสามารถเห็นหน้ากันได้แบบ
โอ้อันนี้สุดยอดมาก ใช่ ใช่ฮะ
real time ใช่ไหมคะหรือแม้แต่เดี๋ยวนี้
อ่าอ่า
Facebook เนี่ย
เออ
เรายังตกใจเลยว่าทำไม Facebook ถึงรู้ว่าเรากำลังคิดอะไรเราอยากได้ของแบบไหน
เออเออเออ
Facebook มีการประมวลผลจากความชอบของเราพฤติกรรมของเราว่ายังไงแล้วก็เหมือนเวลาเราพูดว่าเราอยากได้ของอันเนี้ยเรา
มันจำไว้ละ
มันมีการฟังแล้วมันก็มีการประมวลผลขึ้นมาแล้วเสร็จปุ๊บพอเราเปิด
แอบฟังแอบฟัง
Facebook อีกทีมันก็จะเป็นของที่เราอยากได้เช่นมีของตรงนี้ขายนะอันนี้พอเราเทคโนโลยีของเราเนี่ยเริ่มก้าวไกลเนี่ยเราก็เริ่มคิดว่า
มาเลย <laughs>
มันก็มีโอกาสเป็นไปได้ว่าคนที่รู้จิตใจของเราหรือว่าคนที่คาดการณ์มีการคาดการณ์ล่วงหน้าเนี่ยมาจากการที่มีข้อมูลมากๆแล้วมีการวิเคราะห์แล้วก็
อืม
analyze ค่ะ
เทคโนโลยีปัจจุบันนี้บอกได้ว่าอ๋ออันนี้มัน โควิดเนี่ยมันมาจากการ ผสมกัน มนุษย์สร้างขึ้นมาระหว่างเชื้อ HIV กับ flu ก็คือไข้หวัด ไอ้ flu เนี่ยก็คือไข้หวัดสเปนนั่นแหละเขาเรียก flu มันเป็นภาษาละติน fluenza fluenza เนี่ยก็เหลือแค่ flu
ค่ะ
ก็คือว่ามันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มีอิทธิพลมากเขาเรียกว่า flu fluenza หรือ influenza พอเราเข้าใจอย่างนี้แล้วเราก็จะรู้ว่าเดี๋ยวนี้มีห้องแลบ เอาไปเข้าทดลองเลยแม้แต่เส้นขนเส้นผมเล็บ หนังน้ำลายเลือด เอาไปเข้าห้องแลบปั๊บรู้เลยว่าอ๋อนี่ DNA เป็นอย่างนั้นอย่างนี้
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นอภิญญานะน้องพลอยแต่เป็นอภิญญาผ่านเทคโนโลยี
อืม
แต่สมัยก่อนเนี่ยใช้อะไรเป็นห้องแลบ
สมัยก่อนไม่มีเครื่องมือไม่มีเครื่องไม้อยู่กับธรรมชาติ นั่งสมาธิ
นั่งสมาธินี่การทำสมาธิคือห้องแลบนะ
ค่ะ ค่ะ
คือห้องแลบของ พระพุทธเจ้า
ค่ะ
พระพุทธเจ้าก็เลยสอนให้ผู้คนทั้งหลาย ได้ ฝึกทำสมาธิ เพราะว่าฝึกทำสมาธิทุกวันก็คือเข้าห้องแลบตอนเย็น ตอนกลางคืนก่อนนอน เอาดูว่าอารมณ์วันนี้ที่ผ่านมาเนี่ย มีขุ่นเรื่องอะไรบ้างกรองซะ ซักซะเหมือนเราอาบน้ำก่อนนอน
ค่ะ
เหมือนเราปะแป้งแต่งหน้า นะอาบน้ำก่อนนอนแต่งตัวใหม่ ไม่ใช่ว่าเป็นผบ.ทบ.แต่งชุด ออกจากบ้านไปทำงานกลับมาแต่งชุดนายพล
แล้วก็เข้านอนเลย
แล้วก็เข้านอนไม่ใช่นะต้องเขาเรียกว่าต้องเปลื้อง
ค่ะ
เครื่องแต่งกายยศตำแหน่ง ออกจาก ตัวของเราฉันใด ใจก็เช่นเดียวกัน
ค่ะ
อะไรที่มันทำให้ใจเราเป็นทุกข์ รักโลภโกรธหลงเกลียดอิจฉาพยาบาทอาฆาตเครียดแค้นโลภโกรธ วางแผนที่จะไปทำนั่นทำนี่ เปลื้องซะ อย่าเอาชุดเหล่านี้มาคลุมใจอย่าเอาอารมณ์เหล่านี้มาคลุมใจอย่าเอาชุดเหล่านั้นมาคลุมกาย
อืม
ก็จะได้โล่อะไรต่ออะไรมาเนี่ยไม่ต้องเอามาวางไว้ข้างเตียงนอนหรอก
ค่ะให้ถอดให้วางไว้
วางไว้
โดยการที่เรานั่งสมาธิ
ก็เป็นปู่ของหลานเหมือนเดิมหลานมันก็ขึ้นขี่คอเหมือนเดิมมันไม่ได้บอกว่าขี่คอผบ.ทบ.ขี่คอนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ไม่มีแล้วตอนนั้นอ่ะใช่ไหมก็เป็น พ่อเป็นแม่เป็นปู่ย่าตายาย
แสดงว่าพอเรากลับบ้านมาเราก็ต้องวางตำแหน่ง
ใช่ฮะ
วางหน้าที่การงานต่างๆอย่าเอามากอดไว้ตลอดเวลา
ใช่ฮะ
ค่ะ
ไอ้หน้าที่การงานตำแหน่งหรือว่าอารมณ์เนี่ยมันเป็นฤทธิ์นะเป็นสิ่งที่มีฤทธิ์นะ ถ้าน้องพลอยเป็นนั่งทำงานน้องพลอยเซ็นปุ๊บ
มีอำนาจ
สั่งการได้หมดเลยจริงไหมแต่มากลับมาบ้านเนี่ย
ค่ะ
ไม่ต้องนะ ไม่ต้องเซ็นอะไรละ
อืม
เราจะเอาตำแหน่งเข้าบ้านไม่ได้
ค่ะ
เช่นเดียวกัน ฤทธิ์เนี่ยมันจะต้องมีจุดที่ไม่ต้องใช้ฤทธิ์ จะเป็นจุดที่สงบสุขร่มเย็น
อืมเลยถึง
จุดที่ไม่ต้องใช้อำนาจ
ค่ะ
ก็คือจุดที่อยู่ในบ้านเราเนี่ยสงบสุขร่มเย็นภาษาพระเรียกว่า บรรลุ นิพพาน
ค่ะเรื่องราวกำลังน่าสนใจเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าตอนนี้ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจก่อนค่ะ
ในการอย่างรู้ว่า เราไม่ต้องใช้อภิญญาอีกแล้วนะ ไม่ต้องใช้ อภินิหารอีกแล้วนะ
สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
วันนี้วันพระมาช่วยไอเลือกชุดไปทำบุญที่วัดกันหน่อยดีกว่าค่ะ ถ้าใส่ชุดนี้จะเป็นยังไงนะ
พ่อ พ่อทำอะไรอ่ะ แม่ นี่ไม่ใช่พ่อหนู
บุญอาจจะกลายเป็นบาปถ้าสร้างกิเลสให้เกิดขึ้นภายในวัด
นี่ไม่ใช่พ่อหนูแม่
ไม่สั้นไม่รัดเข้าวัดได้บุญค่ะ
เขาบอกว่า เหตุปัจจัยไม่ครบก็ไม่สามารถทำอะไรต่างๆต่อไปได้
ใช่ฮะ
ถ้าอยากบรรลุก็คือต้องตัดปัจจัยอะไรต่างๆออกก่อนค่ะ
ใช่ฮะ อันนี้เป็นเหตุเป็นผลนะการบำเพ็ญธรรมบำเพ็ญเพียรทางจิตของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันเป็นเหตุเป็นผลที่คนปัจจุบันเนี่ยเข้าใจได้เลย
ค่ะ
ทำไมถึงบอกว่า คนปัจจุบันนี้ เรียนรู้และเข้าใจในเหตุผลของพระพุทธเจ้าได้ง่าย เพราะว่ามันเป็นแนววิทยาศาสตร์ มันเป็นแนวธรรมชาติ มันเป็นแนวที่ไม่ต้องมีอะไรดลบันดาลแล้ว
ค่ะ
แต่คราวนี้พระพุทธเจ้า ใช้ระบบธรรมชาติ ใครก็ตามถ้าได้อยู่กับธรรมชาติแล้ว ปรับตัวเข้ากับธรรมชาติแล้วผู้นั้นก็จะปลอดภัยจากทุกสิ่งทุกอย่าง ปัจจุบันนี้เราเจอโควิดเนี่ย เรามีแต่พึ่งวัคซีน ใช่ไหม
ค่ะ
วัคซีนเนี่ยมาแล้วนะ
<laughs>
วัคซีนเนี่ยมาแล้วเป็นที่พึ่งสุดท้ายของมนุษย์แล้วของเรานี่พึ่งอะไรตอนนี้
เพชรชิว
เฟสชิล
ค่ะพึ่งแมสค่ะ
หน้ากาก พึ่งสารพัดอย่าง อันนี้เป็นนอกเหนือจาก ธรรมชาติแล้ว แต่ถ้าเป็นธรรมชาติจริงๆน้องพลอยพึ่งอะไรอากาศบริสุทธิ์
แสงแดด ค่ะ
แสงแดดสายลมต้นหญ้าออกซิเจนจากใบไม้จากต้นไม้ใหญ่นะออกซิเจนเหล่านี้มันก็ให้ ไก่มันก็พึ่งตามธรรมชาติของมันมันหากินหนอน กินผีเสื้อกินอะไรต่างๆของมันตามธรรมชาติอันนี้เขาเรียกว่า พ้นจากระบบละ แต่ถ้าเป็นระบบปั๊บเขาจับเข้ากรงขังเลยนะ <laughs> กรงขังกินตามเวลาเปิดไฟปิดไฟให้อาหาร
อยู่ในห้องอยู่ในกรงอับ
แล้วก็ไข่ก็ไหลไป
ค่ะ
อยู่อย่างเนี้ยหมดอายุไขออกมาตัวใหม่เข้าไปยืนต่อ ก็แปลว่าต่อไปนี้ เราก็จะได้ทำความเข้าใจกันว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย มี สองรูปแบบ คำสอนของพระพุทธองค์เนี่ย สอนให้เรา สร้างอภิญญาคือหมายความว่ามุมานะบากบั่นสร้างความรู้ความสามารถเพื่อที่จะสร้างฐานะสร้างครอบครัวสร้างโลกให้ยิ่งใหญ่ ให้เป็นประโยชน์เกื้อกูลอยากเหาะเหาะ อยาก ดำดินดำอยากดำน้ำดำ
ค่ะ
อยากไปไหนอยากโอ้โหเทคโนโลยี จะสร้างรถเหรอต่อไปนี้ไม่มีคนละ ไม่มีคนขับไม่มีคน
ไร้คนขับ
ขันน็อตละ
ค่ะ
โรบอท หุ่นยนต์มันทำหมดแม้แต่พยาบาลในห้องคนป่วยใช่ไหม มันทำหมดแล้ว
หุ่นยนต์ทำหมดแล้ว
ผ่าตัด หุ่นยนต์ทำหมดแล้วอันนี้เป็นอภิญญา
ค่ะ
แต่ต่อจากนี้ไป พระพุทธเจ้าบอกว่าพอละ ฉันได้ใช้อภิญญามาละ ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติต่อไปนี้ อย่าเลย จบหยุด กลับมาใช้ธรรมชาตินี่น้องพลอยธรรมชาติตัวนี้ ภาษาพระเรียกว่า พระนิพพานหรืออาสวัคยญาณอาสวัคยญาณก็เป็นหนึ่งในอภิญญา6ประการ เพราะฉะนั้นอาสวัคยญาณเนี่ย จึงถือว่าเป็นตัวญาณที่มีความสำคัญมากในการหยั่งรู้ว่า เราไม่ต้องใช้อภิญญาอีกแล้วนะ ไม่ต้องใช้ อภินิหารอีกแล้วนะ ธรรมชาตินะ ถ้าสมมติว่าตาย อยู่กับธรรมชาติก็อยู่ไปแก่ก็เป็นธรรมชาติแก่ไปเหมือนคนอินเดีย
ค่ะ
คนอินเดียเห็นชัดเลยน้องพลอยเคยไปตาย
แม่น้ำคงคา
<laughs> ไม่มีเครื่องหายใจหรอก
ค่ะ
ไม่มีการต้องเข้า ICU อะไรต่างๆมากมาย
ค่ะ
<laughs> เขาถือว่าความตายเป็นธรรมชาติ
ก็มารอที่ท่าน้ำเลย
เคยไปใช่ไหม
เคยไปสามน่าจะสามรอบนะคะสามรอบอะค่ะ
เออใช่ <laughs> รู้สึกยังไงอ่ะ
ก็
พอที่จะบรรลุอะไรได้ไหม
ตั้งแต่คน เกิดแก่เจ็บตายเนี่ยระหว่างนั่งล่องเรือไปเนี่ยเห็นหมดเลยเพราะว่าแม่น้ำคงคาเขาก็ถือว่าเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วคนอินเดียเขาก็ตั้งแต่เช้าเนี่ยตื่นเช้าขึ้นมาก็มาล้างหน้าอาบน้ำหลังจากนั้นก็พาลูกมาอาบน้ำลูกเล็กๆเนี่ยมาจุ่มน้ำแม่น้ำคงคา
ใช่ อืม จุ่มเลย จุ่มน้ำมนต์
จุ่มน้ำมนต์สักพักหนึ่งก็เริ่มเห็นคนวัยรุ่นหนุ่มสาวอย่างเงี้ยก็
<laughs> เออ
มาก่อนจะไปทำงานเขาก็มาเขาเรียกว่ามาอาบน้ำแปรงฟันอยู่ที่นี่คนแก่ก็มีแล้วก็สุดท้ายมีคนเจ็บแล้วก็คนตายพอนั่งเรือไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะเห็นถึงคนตายก็คือเขาก็เผากันตรงท่าตรงนั้นเลยแล้วก็มีวัวตัวหนึ่งมาคอยแบบว่าอยู่ใกล้ๆใช่ค่ะแล้วก็จะมีเถ้าถ่านอะไรต่างๆเนี่ยคนที่นั่งเรือหรือนักท่องเที่ยวที่นั่งเรือผ่านก็จะเห็นหมดเลยแล้วก็จะแบบตกใจว่าเออแม่น้ำเส้นเดียวกันเนี่ยทำไมถึงแบบมีความแตกต่างกันขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม โอ้มีวัวด้วย <laughs> ใช่
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นความเชื่อของเขา ปัจจุบันนี้ ต่อให้เกิดโรคระบาดยังไงเขาก็ไม่สนใจ
เขาก็ยังจุ่มน้ำ
ตายก็ดีคือหมายถึงว่ายินดีตายในน้ำ
ค่ะ
แม่น้ำคงคาไปอยู่กับพระผู้เป็นเจ้า สวรรค์นะตรงนั้นน่ะคือสวรรค์นะน้ำแห่งสวรรค์ใช่เพราะฉะนั้น
เขาบอกทางสู่สวรรค์ใช่
โรคระบาดในอินเดียจึงสูงมาก สูงมากๆเลยแต่เขาก็พยายามที่จะขนาดผลิตวัคซีนนะ
ค่ะ
เป็นที่ผลิตวัคซีนใหญ่ที่สุดของโลกนะแต่ว่าเขาก็ยังมีอัตราการตายการติด สูงมากเหมือนกันนั่นเป็นเพราะว่า ความเชื่อ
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 วิถีชีวิตเขาด้วย
วิถีชีวิตของเขาเพราะฉะนั้นถ้าเรา
ค่ะ
มาทำความเข้าใจกันใน เรื่องการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเนี่ย นั่นเป็นเพราะว่าสังคมที่พระพุทธเจ้าซึ่งเป็นคนอินเดีย หรือเนปาลเนี่ย เห็น ริม แม่น้ำ ต่างๆที่มนุษย์ ไปใช้บริการพระพุทธองค์ก็ พยายามอยู่ตามริมแม่น้ำไปที่ไหนก็ดูว่า ประชาชนอยู่ตรงไหนไปสังเกตดูวิถีชีวิตของคนแล้วก็เอามาพิจารณา คิดว่าตรงนี้ได้ทำให้พระพุทธองค์เนี่ย เกิด ทั้งธรรมสังเวช เกิดทั้งสติเกิดทั้งปัญญาเกิดทั้ง แรงบันดาลใจว่าโอ้นี่มนุษย์ มันไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาอะไรได้ 100% แก้ไอ้นี่ก็เกิดไอ้นั่นแก้ไอ้นั่นก็เกิดไอ้นี่คนนี้เก่ง ก็คิดว่าจะเก่งต่อมาก็ไม่ดีเอาคนนี้ขึ้น <laughs> ต่อมาก็มันก็ได้แค่นี้แหละอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
มันก็ทำให้พระพุทธเจ้าเนี่ย ทรงมองเห็นว่าอ๋อโลกนี้มันก็คือแค่นี้แหละ
ค่ะ
ได้แค่นี้แหละทรัพย์สินสมบัติข้าวของเงินทองปราสาทราชวังยศถาบรรดาศักดิ์ ลบราฆ่าฟันไปมาแย่งชิงกัน
ก็แค่นี้
เดี๋ยวก็แย่งชิงทรัพย์แย่งชิง
<laughs> ค่ะ
บ้านเมือง การปกครองมีอยู่แค่นี้ ใครจะมีอะไรก็ตามที ไม่ได้มากไปกว่านี้การแสวงหาทางธรรมของพระพุทธเจ้าจึงบอกว่า พอแล้วนะ ฉันหยุดการที่จะมาเยือนโลกใบนี้อีกแล้วนะ <laughs> เหมือนเราไปเที่ยวซาฟารีเวิลด์
ค่ะ
<laughs> ไปสัก
100 ครั้ง
100 ครั้ง
<laughs> เบื่อ
เบื่อไหม
รู้หมดแล้วว่ามี
ไปขี่หลังอูฐ
ยีราฟตรงนี้อ่ะมีม้าลายอยู่ตรงนี้รู้ทุกซอกทุกมุม
น้องพลอยเคยไปเนี่ยนะ
<laughs> ซาฟารีใช่ไหมคะ
ซาฟารีเวิลด์หรือว่าโลกที่มันแปลกประหลาดเนี่ยถ้าเราไปบ่อยๆมันก็เฉย
ค่ะ มันจะมีความแบบความซ้ำ
ๆ ใช่ฮะ
ความเบื่อแล้วอย่างที่ มนุษย์ของเราเนี่ย pattern หรือว่าบทบาทอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมีไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่คือบางทีอ่ะมีอย่างที่บอกว่าเป็นเด็กเสร็จปุ๊บก็เรียนหนังสือเรียนหนังสือแต่งงานแต่งงานมีลูกมีลูกอ่ะทำงานมีอำนาจมีอำนาจถ้าเป็นสมัยก่อนก็ต้องไป
<laughs> ใช่ฮะ มีเงินมีทรัพย์มีบ้าน
มีทรัพย์
มีรถมี
ใช่มีคนรับใช้มีบริวารต่าง
เส ร็จแล้วก็ป่วย
ๆป่วย
แล้วก็ตายจากกันพลัดพราก
แล้วก็ตาย ค่ะ
มีแค่นี้
แล้วก็วนวนอยู่อย่างนี้
เนี่ยการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าจึง เรียกว่าวินาทีเดียวที่ ทำสมาธิภาวนาเกิดอาสวัคยญาณเนี่ย พระพุทธองค์ทรงเห็นปุพเพนิวาสานุสติญาณคือระลึกชาติได้
ทั้งหมดเลยค่ะ
แน่นอน ใช่ฮะ ระลึกชาติได้แน่นอนตรงนี้ชาติที่แล้วโอ้โหฉันเบื่อเหลือเกินนะ
เป็นทั้งมนุษย์ก็เป็นเทวดาก็เป็นสัตว์ก็เป็นทุกอย่างทุกสปีชีส์
นั่นแหละ
<laughs> ต้องเรียกว่าทุกสปีชีส์นะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นในวันวิสาขบูชา ก็พวกเราทั้งหลายที่ ได้มา พบพระพุทธศาสนา ก็ขอให้ภาคภูมิใจว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยมีพื้นฐานรากฐาน ทางธรรมชาติทางด้านวิทยาศาสตร์ ทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยครบเครื่องครบครันแต่เป็นวิทยาศาสตร์ทางใจธรรมชาติทางใจ เทคโนโลยีทางใจ เราไม่ต้องไปเวียนเทียนที่วัดแต่เราใช้ใจเวียนเทียน เราใช้เทคโนโลยีที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้แหละเวียนเทียนกัน ก็เชื่อว่าท่านทั้งหลายที่เป็นชาวพุทธทั่วโลก ที่ได้ฟัง ธรรมะอยู่ในขณะนี้คงจะได้ เวียนเทียนพร้อมๆกันไปทั่วโลกโดยไม่ต้องเดินทางไป รับ ไวรัสจากใครหรือไม่ต้องเอาไปปล่อยใครนั่นคือความปลอดภัยในยุคสมัยที่โลกกำลังเต็มไปด้วยไวรัส อาตมาภาพก็ขออนุโมทนาบุญ และขอบคุณ ท่านสาธุชนทั้งหลายที่รักษาตัวรักษากติกาของสังคมจนกระทั่งท่านปลอดภัยมาจนถึงวันนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยบุญกุศลสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงอภิบาลประทานพรปกปักรักษาพี่น้อง พุทธศาสนิกชนและชาวโลกทั้งปวงให้แข็งแรง ปลอดภัยไกลโควิดด้วยกันทุกท่านเทอญ
ขอกราบขอบพระคุณพระราชยานกวีผู้ช่วยเจ้าอาวาส wat praram9 กาญจนาภิเษกเจ้าค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการธรรมาภิบาลในสัปดาห์นี้นะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้ในวันและเวลาเดียวกันนี้ขอขอบคุณสำหรับการติดตามและตอนนี้ต้องลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ